สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะมาทำซุปหอยค่ะ ซุปหอยสูตรนี้นะคะจะไม่ใส่มิโซะนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ วิธีทำซุปหอยนะคะ แบบญี่ปุ่นนะคะ ตอนแรกเลยก็จะใส่สาหร่ายลงไปนะคะ สาหร่ายคอมบุค่ะ เราก็จะมาทำน้ำดาชิกันนะคะ แล้วก็ใส่ปลาแห้งคาซึโอะนะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำดาชิ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำดาชิออกมาก่อน เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีสาหร่ายคอมบุ แล้วก็ไม่มีปลาแห้งคาซึโอะแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถใช้ผงดาชิแบบนี้ได้ค่ะ แบบสำเร็จก็คือว่าเขาสกัดมาให้แล้วนะคะ สกัดมาจากสาหร่าย แล้วก็สกัดนะคะ มาจากปลาแห้งคาซึโอะนะคะ ก็จะเป็นผงแบบนี้ ก็สามารถเทแล้วก็ใส่ไปในน้ำนะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำซุปดาชิได้เลยค่ะ นี่นะคะ รสชาตินะคะ ก็เริ่มออกจากปลาแล้วก็ออกจากสาหร่ายแล้วนะคะ เห็นไหม สีของน้ำซุปนะคะ เริ่มมีสีสันแล้วค่ะ แหม่มก็จะเอาไปกรองนะคะ กรองแล้วก็จะเหลือไว้แค่น้ำซุปใสๆนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ ก็จะแกะผงดาชิให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าผงดาชิเนี่ย เกล็ดมันจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผงดาชินะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่เพิ่มลงไปได้นะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ แหม่มก็จะใส่หอยลงไปเลยนะคะ หอยนะคะ ใส่ชนิดที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ จะเป็นหอยชิจิมิ จะเป็นหอยลาย หรือว่าจะเป็นหอยตลับนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ แหม่มก็จะใส่โชยุนะคะ โชยุก็คือซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ แหม่มชอบใช้ตัวนี้นะคะ ในการทำน้ำซุปนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของหอยนางรมด้วยค่ะทำน้ำซุปวิธีนี้นะคะ ก็ไม่ใส่มิโซะก็อร่อยนะคะ ได้รสชาติของหอยแบบว่าเต็มที่เลยค่ะ เราก็ใส่โชยุไปนะคะ เพิ่มความเค็มค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ เราก็รอให้หอยสุกนะคะ เปิดฝานะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ เป็นผ้าที่ซื้อจากร้าน100 เยนของไดโซะนะคะ คือแบบว่าซับน้ำได้ดีมากค่ะ สามารถเช็ด ในครัว ทำไปก็เช็ดไปด้วยนะคะ จะได้ที่น้ำที่หกที่กระเด็นออกมาเนี่ยค่ะ เขาจะได้ไม่ติดฝังนะ โอเค ก็เช็ดไปแบบนี้นะคะ ครัวก็จะได้สะอาดค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เราก็จะต้องช้อนฟองออกด้วยนะคะ หอยเริ่มอ้าแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้ว ก็ช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองทิ้งไป นี่ค่ะ เห็นไหมหอยเริ่มอ้าแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำความอร่อยนะคะ โอเค เปิดทั้งหมดแล้วเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเขาเปิดฝาแล้วก็รีบปิดนะคะ เราจะไม่ต้มนานนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวหอยจะฟีบลงนะคะ อร่อยมาก ถ้วยซุปญี่ปุ่นนะคะ แหม่มจะใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นถ้วยไม้นะคะ ที่เป็นถ้วยไม้เพราะว่าเวลาจับนะคะ จะไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆนะ เขาก็เลยจะใช้ถ้วยไม้กันนะคะ ลดความร้อนค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็ตักแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเสิร์ฟเนี่ยก็ จะซอยต้นหอมโรยนะคะ ซอยต้นหอมโรย ก็จะเทน้ำซุปนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะโรยต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะนำไปเสิร์ฟแล้วนะคะ
อ๋อจะกินซุปก่อน อร่อยอ่ะ ซุปดาชิเนาะ กิมจิที่เมื่อวานซื้อมากับปันซื้อปาร์ตี้อันนี้นะคือเนี่ยลองดูก่อนของเกาหลีอะเนาะ ร้านเกาหลี แม่ชอบอันนี้แม่ เนี่ย โอ้ยอ่ะ อร่อยนะเว้ยอ่ะ ใช่ไหม